เริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชม สัปดาห์แรกแบบนี้นะครับที่ Benz เอ็น เค ของเรานะครับมีรถเข้าใหม่สวยๆ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับจริงๆ มีรถเข้าทุกสัปดาห์ทุกเดือนเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับสัปดาห์นี้มีรถเข้ามาทั้งหมด เจ็ด คันนะครับสวยๆ ทุกคันอีกเช่นเคยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับแซงทุกคันแซงทุกโค้งนะครับความแรงทะลุ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าแถมความโดดเด่นเนี่ยไม่เหมือนใครอีกต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ตัวสปอร์ตคูเป้สองประตู สี่ ที่นั่งรุ่นพิเศษรหัส สี่สิบสาม นะครับแน่นอนครับรหัสแบบนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์แบบพิเศษนะครับเป็น เอ เอ็ม จี คาดแดง สามพัน ซีซี นะครับ หก สูบให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า มาพร้อมการขับเคลื่อนนะครับ สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time ด้วยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าจัดเต็มแรงม้าเนี่ยเกือบ สี่ร้อย แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เทียบเท่าซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับ และคันนี้มาพร้อมชุดแต่งแบบพิเศษนะครับ เอ เอ็ม จี สี่สิบสาม นะครับ Body Part เอ เอ็ม จี ได้กระจังหน้าสุดเท่เลยทีเดียวนะครับ พร้อมไฟหน้าดีไซน์สวยๆ พร้อมระบบ Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความเท่ของตัวสปอร์ตคูเป้สองประตู สี่ ที่นั่งมากๆเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอด้านท้ายเนี่ยสุดสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายและชุดตัว สี่สิบสาม แบบนี้นะครับมาพร้อม ducktail spoiler ด้านหลังนะครับรหัสชื่อรุ่น ซี สี่สิบสาม นะครับสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัดเย็บแบบพิเศษนะครับเดินด้วยด้ายสีแดง ด้ายพวงมาลัยนะครับทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction และลบเหลี่ยมทางด้านข้างของตัวพวงมาลัยด้วยนะครับ paddle shift เกียร์ขนาดใหญ่พร้อมสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี มี belt แดงมาให้ด้วยนะครับและแน่นอนครับตัว Minor Change Facelift แบบนี้นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมมาตรวัดนะครับหรือว่าตัวหน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยที่เป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับมีโหมด เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะด้วยส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับเลือกจาก controller ด้านข้างนะครับมีโหมดการขับขี่ สามารถปรับโหมดเกียร์ให้เป็นแบบ manual นะครับแล้วก็ใช้ paddle shift เกียร์ที่มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นตัวธรรมดาเป็นพิเศษเนี่ยได้ง่ายดายเลยทีเดียวคันนี้ออปชั่นเต็มเลยนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีไฟ ambient light นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ครบครันเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System สภาพเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย ใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านเจ็ดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัดให้อีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมคันนี้สเปคเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นคนละสีกลัวท่านผู้ชมเลือกสีไม่ได้นะครับและต้องขอย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับว่ารุ่นนี้มือหนึ่งอาจจะไม่มีขายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สอง Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและนี่คือรุ่นเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้ด้ายสีดำนะครับลุคเนี่ยของตัวรถนะครับจะเป็นเท่ดุเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่การตกแต่งภายนอกนะครับขอย้ำกันอีกสักครั้งนะครับคันนี้เครื่องยนต์จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ bi-turbo สามพัน ซีซีนะครับหกสูบ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ full time จัดเต็มเลยทีเดียวครับ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี แบบพิเศษรอบคันเลยนะครับ ได้ไฟหน้า multi-beam นะครับ กระจังหน้าสุดสวย ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้ายสุดสวยนะครับ มี Ducktail Spoiler นะครับ ชื่อรุ่น ซี สี่สิบสาม นะครับ รหัส เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ สอง เสียงกระหึ่มเลยครับท่านผู้ชม และมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access ด้วย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแน่นอนครับ รุ่นรหัส สี่สิบสาม แบบนี้นะครับจะเป็นการตัดเย็บแบบพิเศษนะครับเดินด้ายแดง belt สีแดง ด้ายพวงมาลัยพิเศษของ เอ เอ็ม จี นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบใหม่มีเมนูภาษาไทยด้วยนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับไฟ Ambient Light เนี่ยปรับได้หลากหลายสีเลยนะครับมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System สภาพโดยรวมต้องบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งด้านหน้าและก็ที่นั่งด้านหลังนะครับเพราะว่าคันนี้วิ่งมาเพียงหลัก หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ กลิ่นความใหม่นะครับท่านผู้ชมยังตลบอบอวนอยู่ในรถคันนี้นะครับสำหรับ All New Body ล่าสุดในตระกูล C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับเป็นตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลที่กลายเป็นตัว Limited Edition ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและนี่คือ C-Class นะครับรถซีดาน สี่ ประตู Generation ใหม่นะครับรถแห่งยุคอนาคตเลยทีเดียวมาพร้อมกับ body ใหม่เป็นตัว All New ดับเบิลยู สองศูนย์หก ตัวแรกนะครับเปิดตัวออกมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลและเป็นรุ่นตัวท็อปต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือความ limited ของรุ่นนี้เพราะตอนนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี ไม่มีขายมือหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมใครที่กำลังตามหาเครื่องยนต์ดีเซลและเป็นตัวท็อปนะครับต้องคันนี้ที่ Benz เอ็น เค เท่านั้นนะครับคันนี้ตกแต่งมาสวยงามมากๆและตัว All New แบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อย แรงม้านะครับคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี นะครับตกแต่งใหม่เพิ่มเติมนะครับและยังได้กระจังหน้าในลาย จี ที ด้วยนะครับสวยดุเลยทีเดียวไฟหน้าระบบ แอล อี ดี High Performance นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับและคันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นลิ้นกันชนด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านข้างรวมถึงด้านหลังนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวไฟท้ายก็สุดสวยนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access นะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package นะครับรูปทรงรถเนี่ยเป็นรถซีดานสี่ประตูนะครับแต่แอบมีความสปอร์ตสวยงามลงตัวมากๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชมเข้าไปภายในเนี่ยสวยงามมากๆนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ trim ชุดแต่งก็จะเป็นลายใหม่นะครับพวงมาลัยหน้าจอคอนโซลแบบใหม่ทั้งหมดสวยงามล้ำยุคมากๆนะครับคันนี้มาพร้อมกับออปชันนะครับการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านรูปทรงใหม่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลแบบใหม่ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ระบบทัชสกรีนนะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับมีระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ทุกอย่างครบอยู่ในหน้าจอตัวนี้เรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับคอนโซลกลางนะครับมีโหมดต่างๆปรับเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับโหมดการขับขี่ให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับและคันนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายและนี่คือ New Generation นะครับของ C-Class รถซีดานสี่ประตูจาก Mercedes-Benz สวยงามมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านหกแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ซีดานสปอร์ต plug-in ตัวท็อปออปชั่นเต็มในราคา หนึ่ง ล้านกลางๆ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทานะครับ Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ C-Class นะครับ รถซีดาน สี่ ประตู ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า มาพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ ถือว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สอง ร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามา แปดสิบสอง แรงม้า เสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่ามีทั้งความแรงและก็เน้นการประหยัดพลังงานด้วยนะครับท่านผู้ชม และคันนี้เป็นตัวท็อปออปชันนะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับท่านผู้ชมสะดวกมากๆเลย มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access เข้ามาภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชันเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับและคันนี้นอกจากเรื่องโหมดการขับขี่แล้วนะครับท่านผู้ชมยังสามารถเลือกโหมดขุมกำลังได้ถึง สี่ โหมดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดไฮบริดนะครับ E Mode E Save และก็โหมดชาร์จที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับมีทั้งม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็ม่านข้างเป็นม่านมือนะครับคันนี้สภาพสวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมทั้งหมดนี้นะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านกลางๆเท่านั้นครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สี่หมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับถ้าถามว่าใน Body ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า C Class รถซีดาน สี่ ประตูรุ่นไหนดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมต้องมีคำตอบรุ่นนี้อยู่ใน list แน่นอนนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่ถือว่าเป็นรถ C Class อีกหนึ่งรุ่นที่ดีที่สุดนะครับในตระกูล Body ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น Avantgarde นะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันกระจังหน้าสุดสวยได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วรูปทรงรถเนี่ยกำลังดีเลยนะครับซีดาน สี่ ประตูไซส์กว้างนะครับนั่งสบายเลยทีเดียวไฟท้ายสุดสวยนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมีการปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีกล้องถอยหลังนะครับได้พวงมาลัยรูปทรงใหม่นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับแน่นอนครับตัว Minor Change Facelift นะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวก่อน Facelift นะครับเรื่องโหมดเมนูต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับและยังมาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับเพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับออปชั่น Sun Protection Package นะครับจะเป็นม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็เป็นม่านข้างมือนะครับใครที่กำลังตามหารถซีดาน สี่ ประตู C Class เครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆนะครับต้องคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ หกพัน กิโลเท่านั้นถือว่าน้อยจริงๆเลยนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตแห่งปีต้องยกให้รุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมและคันนี้นะครับท่านผู้ชมราคาดีแบบสุดๆไปเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz จี แอล ซี ส สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ และนี่คือรถ เอส ยู วี Mid Size ขนาดกลางนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ รูปร่างทรงสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดสุดเท่เลยทีเดียวรุ่นนี้ขายดีตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time รุ่นนี้ออกมานะครับ มีเฉพาะตัวท็อป เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ช่วงล่างยกสูงกำลังพอดีนะครับ มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับ เราจะเห็นถึงความสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ไม่แคบนะครับท่านผู้ชม มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียว diffuser ปลายท่อคู่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access นะครับ และก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บสัมภาระจะแคบนะครับ รุ่นนี้ยืนยันเลยนะครับว่าใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้เต็มๆเลยนะครับ เข้าไปภายในนะครับสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ ออปชั่นเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System และรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมความปลอดภัย อย่างตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และระบบขับตามคันหน้าด้วยนะครับ ถือว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมไปเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มีโหมดต่างๆ ครบครันนะครับ เลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ และที่นั่งด้านหลังถือว่าเป็นรถครอบครัวได้เลยนะครับท่านผู้ชม กว้างนั่งสบายนะครับ ถือว่า เอส ยู วี คันนี้นะครับ ลงตัวและขายดีตลอดปี รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมา เจ็ดหมื่นสามพัน กิโล ราคาดีมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยนะครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้เป็นรวม C Class เลยนะครับ มีทั้งรถสปอร์ตนะครับ มีทั้งรถซีดาน รวมถึงคันสุดท้าย เอส ยู วี C Class คันนี้ด้วยนะครับ คันนี้เน้นใช้งานราคาประหยัดนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Off-Road นะครับ มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับ และนี่คือรถ จี แอล ซี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สุดทนสุดประหยัดเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับ เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้ใช้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด แน่นอนครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ พร้อมลุยออฟโรดได้ทุกพื้นที่เลยทีเดียว คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ท่านผู้ชมชุดแต่งเนี่ยสุดสปอร์ตรอบคันได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับ เป็น เอส ยู วี รถอเนกประสงค์ขนาดกลาง mid size นะครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในเนี่ย interior สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ trim ชุดแต่งคอนโซลกลางนะครับ จะเป็นลายไม้สีน้ำตาล มีความคลาสสิกมากๆเลยนะครับ สภาพเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านนะครับ พร้อมปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบเชื่อมต่อนะครับ บลูทูธ ยู เอส บี ครบครันเลยทีเดียวนะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกเนี่ยหลากหลายเลยนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย คันนี้อย่างที่บอกครับ เน้นใช้งานราคาประหยัดเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมา เจ็ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับชอบคันไหนแบบไหนนะครับอย่าลืมนะครับต้องติดต่อมาที่ BENZ NK เท่านั้นนะครับและถ้าทั้งหมดนี้นะครับเจ็ดคันยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ